มันเป็นพอมุกอะ แต่มันก็เป็นไปไม่ได้ไง
สวัสดีค่ะพี่น้องชาว Facebook และชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเฮ้ย ลิ้นพันอีกแล้วอะวันนี้มาพบกับพี่วาโยยามเย็น จริงๆแล้ววันนี้คิดว่าวันอาทิตย์นะดูสิลืมวันลืมคืน เอ๊ะเรามาที่ทำงานทำไมลงครัวทำอาหาร วันนี้ลงครัวทำก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ ยังไม่ได้ชิม แต่ถ้าทางดูจากสีสันแล้วน่าจะแซ่บ ก๋วยเตี๋ยวไก่ เห็นไหม ทำงานแบบมีอาหารให้หนึ่งมื้อก็โอเคนะ ประหยัดไปอีกหนึ่งมื้อหนึ่งมื้อสำหรับกระเทยและอาหารภูเก็ตป่าตองเนี่ย ขั้นต่ำอยู่ที่60 บาทนะคะ คือตื่นมาไม่มีเงินก็ยังพอแบบ ฉันลืมใส่น้ำตาลแน่เลยอ่ะ ไม่เป็นไร ลืมใส่น้ำตาลชัวร์ๆ วันนี้เย็นนี้ทำอะไรกินกันจ้าเมื่อคืนว่าจะไปตลาดไปซูเปอร์ชีพแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงถูกไหม เราแต่งตัวผู้หญิงเราจะไปไหนไกลๆที่มันเกิน5 โล7 โลเนี่ยมันไม่ได้มันอันตรายช่วงตี 5ตี 4อย่างเงี้ย ชวนชิมกันหอมปากหอมคอแล้วคะ ก็ได้แหละ แต่ฉันเบอร์อะไรยะ ลืมเติมน้ำตาลเนี่ยเขียนออกมาเอา
เดี๋ยวมีเสียงแล้วอ่ะ
เพิ่งรู้ว่าเดี๋ยวนี้อินสตาแกรมปกติแล้วมันให้ โหลดวิดีโอได้15 วิใช่ไหมเดี๋ยวนี้มันเพิ่มเป็น1 นาทีแล้ว อินสตาแกรม
เดี๋ยวนี้เหรอ
เห็นเขาว่ากันนะ วันนี้ภูเก็ต ตื่นมารู้สึกว่าแดดไม่ค่อยร้อน ฟ้าครึ้มๆเหมือนกับว่าจะตั้งคราวฝนตก สิ้นเดือนแล้วเนาะ มีหัวไชเท้าด้วยนะ
ขอสาระ
ซื้อข้าวเหนียวแก้วมากิน แอบแล้วได้กินไหมทุเรียนสุกไหม สุกซื้อจากไหนซุปเปอร์ชิป สุกกำลังดีไหม
นิ่มไปนิดนึง
อืม
แค่วันเดียวเองนะ มันคงร้อนอ่ะ
ใช่อากาศมันร้อน
ตอนซื้อยังไม่ได้กลิ่นอะไรยังเป็นกลิ่น
อืม
เหม็นเขียวอยู่เลย
โอเคเนาะเดี๋ยวคลิปจะยาวไป มาชวนชิมให้หายคิดถึงเนาะ เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ อย่าลืมหาอะไรกินกันล่ะ